เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง flixkle แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter กันอีกแล้วนะครับผมโอเควันนี้เบบี้เต๋าจะมาโชว์สิงสนามกันอีกแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งโชว์ไป วันนี้สิงสนามก็เป็นด่านใหม่ครับ ก่อนที่จะไปโชว์สิงสนามพี่เต๋ามาบอกกิจกรรมกันก่อน ซึ่งนั่นก็คือเห็นอะไรป้าน้องๆ นี่รถลิมูล่าสีแดงอะครับผมถ้าใครยังไม่ได้เนี่ยรีบไปซื้อเลยพี่เต๋าบอกเลยว่ารถคันเนี่ยโหดแน่นอนโหดมากโหดมากมาย ถ้าซื้อคันนี้เนี่ยระยะยาวอยู่กับเราแน่นอน เป็นรถที่แบบว่าทะลุ meta จีนมาเลยนะนักแข่งจีนส่วนมากเขาเนี่ยจะใช้การคันนี้คันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู stat เดี๋ยวพี่เต๋ารีวิวรถไปเลยแล้วกันนะครับผมดูครับผม stat คือรถคันนี้จะมีความสามารถที่แบบว่าค่า turn เนี่ยมันสูงมากๆนะครับผมแล้วก็ speed เนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากนะครับผมรองลงมาก็เป็น End Tank Power เป็น Drift แล้วก็เป็น Thruster ตามลำดับนะครับผมคุณสมบัติพิเศษของรถคันนี้เลยก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวโดยไม่ drift อ่าทุกครั้งที่ใช้ nitro หรือ item หรือเก็บ item มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ mini boost power บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และความเร็วสูงสุดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยบวก ห้า กิโลเมตรเป็นเวลา เก้า วิก็ถือว่าเร็วแรงแล้วก็เลี้ยวดีมากๆ เรามาดูการอัพเครื่องนะครับผมเครื่องยนต์ก็ออกไปทางด้านซ้ายเลยนะครับผมเป็น Boost Power แล้วก็ความเร็วสูงสุดในโตนะฮะระบบขับเคลื่อนก็ไปทางด้านซ้ายระยะ Quick Boost เปอร์เซ็นต์ ส่วนระบบเชื้อเพลิงก็ไปทางด้านซ้ายเชื้อเพลิงอะไรเชื้อเพลิงไปทางด้านซ้าย Quick Boost เปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนเทอร์โบก็ลงมาตรงกลางเลยเป็นบวก Basic Power แล้วก็ Boost Power นะครับส่วน End Tank ก็ลงมาข้างล่างเลยมีสายเดียวนะโอเค เรารีวิวรถแล้วเดี๋ยวพี่เต๋าวันนี้เดี๋ยวเราเอา Rimula ตัวนี้ไป เล่นให้น้องๆได้ดูกันแต่ก่อนไปเล่นให้น้องๆดูครับพี่เต๋าก็ขอโชว์สิงสนามหน่อยแล้วกันนะนะสิงสนามอาทิตย์นี้พี่เต๋าเล่นเป็นด่าน Mermaid Island นะครับผมนี่เห็นไหมฮะเวลาหนึ่งนาที ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ก็เป็นเวลา ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนักแข่งกันนะอืมมาตรฐานแข่งอะครับหนึ่งนาที ยี่สิบสองจุดเก้า น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าพี่เต๋าใช้รถอะไรและใช้สัตว์เลี้ยงอะไรสัตว์เลี้ยงก็คือจะใช้เป็นตัวนี้ครับผมนกกระเรียนนะฮะส่วนรถพี่เต๋าเนี่ยจะใช้เป็นนี่ครับผม Swift Meteor นะครับก็จะใช้เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับเรามาดูลายวิ่งดูด่านคันนี้กันเลยดีกว่าน้องๆก็อาจจะเห็นนะนะเอ้ยเดี๋ยวไปดูในนี้เลยแล้วกันสิงสนามมันน่าจะมีอยู่นะครับผมนี่ครับอันดับที่หนึ่ง flixkle หนึ่งนาที ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ เร็วกว่าอันดับที่สองประมาณเกือบสองวิเนี่ยเข้มเข้มไปเดี๋ยวเราไปดู replay กันนะครับพี่เต๋า save เล save replay ไว้อยู่ โอเคต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่าการจะทำสิงสนามด่านหนึ่งเราก็ต้องตั้งใจซ้อมให้มากๆนะครับเวลาเราจะได้ลงดีๆนะ โอเคมา เรามาดูกันครับผม ด่าน Mermaid Island นะครับ ก็จะใช้เป็น Swift นะครับ แล้วก็สัตว์นกกระเรียน ตรงนี้ลงมาแล้วก็slide sideways เก็บ nitro ตรงนี้ก็มา heavy นะครับดาบเบียว ซี ดับเบิล แล้วกด Quick Turn แล้วก็กด nitro ไปเลย เพราะว่า Swift เนี่ยกด nitro แล้วมันจะความเร็วเท่า ซี ดับเบิล ดับเบิล เลยนะครับผม แล้วเลี้ยง boost กด ซี ดับเบิล มา drift ตรงนี้ Quick Turn ลงมาก่อนนะครับ ค่อยกด Quick Turn แล้วก็แตะเลี้ยวนิดนึง เลี้ยง boost กด nitro pure ๆไปเลย Quick Turn แล้วตรงนี้ก็ทำ Advance ตรงนี้ก็ Quick Turn Turn แล้วตรงนี้ก็ทำ ซี ดับเบิล ครับผม เหินไปเรื่อยๆ ตรงกลางนะ แล้วก็หันมาทางขวานิดนึงครับผม ให้รถมันหันหน้าได้ค่อนข้างที่จะไม่กระเด้งแบบว่ากระเด้งลอยไปไกลอะนะ ตรงนี้เก็บหลอด nitro นิดนึงครับผม แล้วก็ทำ ซี ดับเบิล ตะกี้โค้งเมื่อสักครู่สักครู่นี้พลาดนะครับผม รถมันสะบัดนิดหน่อย ตรงนี้มาก็เลี้ยง boost เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนรอบแรกเลย แล้วกด nitro ตรงนี้ลงมากด Quick Turn ปึ๊บดันต้องไวหน่อยนะครับ เวลารถลงมาแล้วต้องกด turn ทันที ตะกี้ชนนิดนึงฮะ แล้วกด Quick Turn ตรงนี้ แล้วก็ Advanced ซี ดับเบิล กด Quick Turn ตรงนี้มาก็ทำ ซี ดับเบิล อีก มาที่ตรงกลางจุดสำคัญด่านนี้เลยก็อยู่ตรงเนี้ยฮะที่สำที่ตรงกลางแล้วก็มาตรงนี้ เราจะต้องหันหน้ารถดีๆนะครับผม แล้วก็กด nitro เข้าเส้นชัยไปด้วยเวลาหนึ่งนาทียี่สิบสองจุดเก้าศูนย์นะครับผมก็น้องๆสามารถเอาไปซ้อมกันได้นะ ถ้าน้องๆทำเวลาประมาณเท่านี้ได้เนี่ยน้องๆนี่เก่งสำหรับด่านนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปฝึกซ้อมกันได้ เดี๋ยววันนี้พี่เต๋าจะเอารถ Rimula ไปเล่นกันดู rank พี่เต๋าตอนนี้ก็เป็น Legend แล้วนะครับผมห้าร้อยแต้ม เอาสัตว์เลี้ยงอะไรดี ส่วนมาก Rimula เขาจะใช้แล้วแต่ด่านนะ แล้วแต่ด่านอาจจะใช้เป็นอ่า Shadow ก็ได้ หรือไม่ก็ Piggy ก็ได้ หรือไม่ก็เนี่ย Little White Dragon นะครับผม แต่พี่เต๋าลองใส่ Piggy ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยน สัตว์เลี้ยงได้ที่หน้าเริ่มเกมได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกครับผม จะเป็นด่านอะไรพี่เต๋าไม่แบนแล้วกัน สามารถเล่นได้ทุกด่าน แต่ฟิกก็คือจะเอารถ Rimula คันนี้ไปใช้ให้น้องๆได้ดูกันว่ารถคันนี้มันดีหรือเปล่านะ Train Station ก็โอเค เราใช้เป็นรถกระเรียนนะครับ ใช้เป็นรถ Rimula ก็ได้นะ รถ Rimula เนี่ยก็ค่า turn ก็จะสูงนะครับ ส่วนความเร็ว ซี ดับเบิล ยู เนี่ย มันก็แรงอะแหละ มันก็แรงมากเลยนะครับทำให้เวลายิ่งลดค่า turn สูงๆ เวลาเราเอ่อเข้าโค้งหรือว่าออกตัวออกจากโค้งเนี่ย มันจะไวกว่าคนอื่น ก็ถ้าใครที่เต๋าคิดว่าถ้าใครที่แบบว่าได้รถที่มีค่า turn สูงเนี่ย ก็สามารถที่จะฝึกการเข้าโค้งที่แบบว่าแม่นยำแล้วก็ออกตัวได้ดีขึ้นนะครับผมโอเคมาค่า turn สูงการทำ advance อะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะ ออกตัว super start ครับผม เขาใช้อีควอไลเซอร์ พี่เต๋าก็ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ C W W เก็บในตัวนิดนึง F H over ดิ C W W ตรงนี้มาตัดในโต จะเห็นว่าข้างๆรถเรามันจะมีกงจักรเห็นไหมฮะ กงจักรมันก็เป็น skin ของรถอะนะ รถปกติจะไม่มีนะครับผม นี่เลี้ยง boost มาตรงนี้เลย ถ้ารถค่า turn สูงๆด่านเนี่ย มันจะเลี้ยง boost แบบ ต่อเนื่องได้เลยอะนะครับผม C W W ไป โอ้โห W C W ต่อกดผิด จริงๆเราต้องเผื่อ boost ไว้อันหนึ่ง มันจะทำเป็น W C W W นะ โอเค ตรงนี้เราเลี้ยง boost มา อุ้ยรถสะบัดนิดนึงครับผม แต่ไม่เป็นไร Advanced Drift C W W มาอีกโค้งหนึ่ง โอ้รถไหลนิดนึงครับผม ไม่เป็นไร ผมชอบมากเลยอ่ะ มันมีแบบ กงจักรตรงนี้ด้วยอ่ะ ค่า turn มันดีแบบ ดีจนขับง่ายไปเลยอ่ะ มันทำอะไรมันก็ติดไปหมด C W W โอ้โห snap หรืออะไรเต็มไปหมด นี่ W C W W กลางอากาศนะครับผม W C W กลางอากาศไปอีก ตึ้งตึ้งตึ้งเข้าเส้นชัยไปอันดับที่หนึ่งอ่ะครับผมดูดิ ข้างๆมันมีแบบใบแบบเอ้ยพร้อมเรื่อยอ่ะฟนีดนี่อย่าเข้ามาโดนรถฉันนะ ไม่งั้น ยางจะแตกแน่ๆลำต่อกันในด่านที่สองกันครับผม โอ้โห คือด่านเอ่อด่านแอตแลนติสเนี่ยก็เหมาะสำหรับรถ Rimula ด้วยเหมือนกันนะครับผม Great Wall ก็เล่นได้ Great Wall ก็เล่นได้นะ เพราะว่า ทางโค้งมันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเยอะ ถ้าเราใช้รถ Rimula เนี่ย รถ Rimula เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันโค้งมันเลี้ยวได้ง่าย มันก็เลยได้ออกตัวง่าย หรือว่าเข้าโค้งได้กระชั้นชิดมากยิ่งขึ้นนะครับผม เขาใช้ S-Light กัน skin S-Light กับ Rimula เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะผมนี่แบบว่าแฝงตัวไง สายแฝงตัว รถสายลับ <laughs> สอง หนึ่ง ออกตัว super start snap drift เก็บในโตนิดนึง ดาบเบียว C ดาบเบียวดาบเบียวไป เลี้ยง boost เลี้ยง boost มาตรงนี้ quick turn over drift quick turn ติด C W W โอ้โหกดเบรกหน่อยครับผม ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย กดในโตไปเลยตะกี้นะครับผม C W มาโค้งตรงนี้ โอ้โห เข้าโค้งแบบว่าง่ายมากอะ นี่เหินออกมาครับผม เด้งทีนึงแล้วก็ C W W รถคันนี้นี่แบบว่า อุ้ย โอ้โห ดูดิ ยังเข้าโค้งยังยังดีอยู่เลยอ่ะ Over ดิ C W W W C W W สไลด์นิดนึงครับผมโอ้โหชนแต่ ไม่เป็นไร อื้อ เก็บในโตนิดนึงครับผม ไต้หวันอย่างนั้นน่ะเหรอ มาดิครับลงข้างล่างแต่ก็ที่หนึ่งอ่ะน้องๆเพราะว่าการแก้เกมของผมมันระดับจักรวาลนะ มันถึงแม้ผมจะลงข้างล่างแต่ก็ชนะได้ หนึ่งนาทีสิบแปด ชิวๆนะเรามาต่อกันในด่านที่สามด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับเราจะได้เล่นเป็นด่านอะไรแอตแลนติสหน่อยไหม อยากเล่นแอตแลนติสโชว์น้องๆจังเลยอ่ะ โอ้เป็นปารีส ปารีสใช้ลิมูล่า อืมโอเค ไปได้แต่ส่วนมากปารีสเดี๋ยวนี้เขาใช้สวิปกันนะครับผม แต่ลิมูล่าก็ใช้ได้เพราะว่าถ้าเราค่า turn เร็วเนี่ยเราก็ชิงออกตัวไปก่อน สิ่งสำคัญเลยครับผมถ้าเรามีรถลิมูล่าแล้วเจอทาง แบบว่าทางตรงเนี่ยอย่างทางตรงด่านเนี่ย คือทางตรงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเขาเรียกว่า long straight long straight lane นะครับผม ลักษณะด่านก็คือจะแบบว่าใช้ความเร็วสูงสุดได้เต็มที่ก็จะเร็วไปอะนะแต่ฉันมี รถลิ มูล่านะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป โอ้โห โดนเบียดตัดในโต นี่ไงล่ะ ตรงนี้มา W C W W ครับผม C W W มาตรงนี้ เลี้ยงบูท C W W มานี่เป็นไงไม่ต้องกด quick turn อ่ะเพราะว่าหน้ารถค่า turn มันสูงอยู่แล้ว อือหือโอเค C W W มา นี่ไงปาดปาดหน้าเขก ปาดหน้าเขกไปดิจาน อุ้ย C W W ไม่ติด โอเค เก็บในโต๊ะนิดนึงครับผม ห่างหน้ารถออกมา โอเค เลี้ยงบูธตรงนี้ก็มา รีรถครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาว้าเป็นไงเพราะว่าค่าเทอมผมสูงไงผมจะทำสนงสแนปมันก็ได้เวลานะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา โอ้ตรงนี้ไม่ได้เลี้ยงบูธครับผมอู้เกือบเกือบ หันไปเลยค่าเธอเราดีไม่ชนอยู่แล้วเข้าที่หนึ่งอะครับเป็นไงปกติรถคันอื่นจะชนแต่รถคันเนี้ยหันไปเลยไม่ต้องเลี้ยวเข้าเส้นชัยไปเลยอะครับ แหลมไปเลยหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดนะนะก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวรถ Rimula นะครับผมแล้วก็ทำสิงสนามให้น้องๆได้ดู Mermaid อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วพี่เต๋าทำ Moonlight ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูอาทิตย์ต่อต่อไปแล้วกันว่าพี่เต๋าจะทำสิงสนามด่านไหนนะครับผมส่วนรถ Rimula พี่เต๋าก็โชว์ไปแล้วว่าถ้ารถค่า turn สูงเนี่ยมันสามารถได้เปรียบอะไรตรงไหนได้บ้างเราก็พลิกแพลงใช้กันเอาเองนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณทุกทุกทุกคนที่ติดตามและรับชมมากนะจ๊ะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่เต๋าด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ